ท่านผู้ชมครับวันสองวันนี้อาจารย์ดร.ภูชิตยังคงอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวานนี้นะฮะผมได้ ทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เชิญชวนแล้วก็รับที่ปรึกษาอาวุโสจำนวนมากนะครับ เพื่อจะวางระบบให้กับองค์การที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ มากกว่า 10 กว่าบริษัทนะครับ ตอนนี้เราอยากจะได้ทีมงานที่มีฐานความรู้ด้านของ HRM HRD ซึ่งหากมีประสบการณ์สัก 10 ปี 15 ปี 20 ปีเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าองค์การขนาดใหญ่ เราคงจะต้องใช้กระบวนการมากมาย ทุกอย่างครับก็บอกว่าหากเรามีฐานความรู้ มีวิธีการในการเชื่อมต่อทำให้เกิดเรื่องของนวัตกรรม การบริหารจัดการยุคใหม่นะครับ จะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ในปัจจุบันหรือการพัฒนาตัวมนุษย์ในปัจจุบันนี้ ไม่หยุดนิ่งแน่นอนครับ มีทุกเรื่องราวที่น่าจะนำมาใช้ประโยชน์ให้กับองค์การแต่ละแห่ง ไม่ใช่แค่เพียงรักษาสรรหารักษาและใช้กับประโยชน์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เองการพัฒนาทุนมนุษย์ยุคใหม่ มีรูปแบบกระบวนการการบริหารงานมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของ disruption นะครับหรือแม้แต่เรื่องของยุคโควิด -19 หรือแม้แต่เรื่องของการบริหารต่างวัย ในยุคนี้อาจจะต้องมีมากกว่าเรื่องของการที่เราเคยทำมา 12 13 14 รายการเนี่ยนะครับ เชื่อว่าทุกโครงการน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมอยากจะเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฮะต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านที่ปรึกษาอาวุโสต่างๆมากมายแม้แต่เรื่องของโค้ชที่มีประสบการณ์ บางท่านมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ก็สนใจอยากจะเข้ามาเป็น ทีมงานมาร่วมงานมาเป็นผู้จัดการโครงการกับเรานะครับ ผมยินดีน้อมรับทุกๆคำแนะนำนะครับสำคัญยิ่งก็คือเราควรจะต้องมี DNA ใกล้เคียงกัน มีวิธีการแบ่งปันความรู้สอดคล้องกันสำคัญยิ่งก็คือไม่หวงความรู้ต่อกันและกัน นี่แหละครับเขาบอกว่านี่คือสถาบันพัฒนาทุนสังคมที่สถานต่อโครงการต่างๆ เอาละครับ มีบางท่านหากสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะฮะ 0871382995 0871382995 เราจะมีโครงการต่างๆอีกมากมายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ยินดีน้อมรับนะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับ มาพบกันมาคุยกันและแลกเปลี่ยนต่อกันและกันครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ นี่คือสถาบันพัฒนาทุนสังคมครับ